สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับเดี๋ยววันนี้ ผมจะมาแนะนำตัวละครที่เล่นแล้วยิงได้เยอะที่สุดนะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายยิงนะ แนะนำเลยตัวละครนี้ คือเล่นโซโล่แล้วแบบ ยิงได้เยอะมากๆนะนั่นก็คือตัว D-Wolf นะ เมื่อก่อนเนี่ยผมจะเล่น Recon เพราะว่ามันเล่นง่าย มันไม่ต้องพิวเยอะ D-Wolf เนี่ยก็จะ มันต้องใช้ความพิวเล่นอะถ้าเกิดอยากจะเล่นโหดๆเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูว่าพิวมันประมาณไหนนะ
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนต้องการสนับสนุนช่องผม และกำลังหาบริการรับเติมเกม Delta Force Mobile และ Steam ที่ดีที่สุดนี่เลยครับ Gas Top Up ใช้เพียงแค่เลข UID และชื่อตัวละครในการเติมเท่านั้น รวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยยอดผู้ใช้งานมากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 6 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @gastopup อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
คือถ้าเกิดเราเล่นพิวเนี่ยตัวละครเราจะตายยากมากๆนะแล้วปืนมันโกงด้วยนะ ปืนสาย Assault เนี่ยมันจะโกงมาก อย่างเช่นปืนที่ผมเลือกมานะกับ AK 1เห็นไหมปุ๊บหลบจังหวะแรกมาเนี่ยมันมีปั๊มยาเสร็จปุ๊บโดนรถถังยิง smoke ปิดปั๊มยาเห็นไหม คือ skill D-Wolf เนี่ยมันครบเครื่องมาเห็นไหมมันตายยาก <coughs> เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น Recon เมื่อกี้คิดว่าผมรอดไหมตาย โดนรถยิงไงยังไงก็ตาย อันนี้มันมีแบบ มีควันไง นี่ปืนมันโกงด้วยเนี่ย ก็อันดับแรกเลยถ้าเกิดว่าตัวละครที่เลือกแล้วยิงได้เยอะต้องเป็นสาย Assault ถามว่าทำไม Assault เพราะปืนมันโกง ปืนมันโกงจริง ถ้าเพื่อนๆลองแบบว่า ลองเล่นปืนแบบสาย Recon สายหมอเนี่ยแล้วมาลองเล่นแบบปืนเฉพาะที่มีในสาย Assault อ่ะ โอ้โห คนละเรื่องเดียวกันเลย เมื่อก่อนผมชอบเล่น SG 552แบบเป็นปืนที่โกงที่สุดของ Recon แล้วพอมาลอง AK1 โอ้โห คือมัน damage คนละเรื่องอ่ะ อันนี้4เม็ดแตก4เม็ดแตก3เอ้ยไม่ใช่4เม็ด5เม็ดแตกอันนั้นโอ้โหเป็น6-7เม็ดอ่ะ นี่ยิงปุ๊บถอยมาก่อน คือเราเล่นตัว D-Wolf นะ พวกสาย Assault เนี่ย เราจะตายเยอะไม่ได้ ยิงไม่โดน เดี๋ยวคลิปต่อไปอ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคการเล่น D-Wolf แบบตึงๆพิวๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูก็ กดติดตามรอดูได้เลย อันนี้ผมจะแบบแนะนำตัวละครเป็นหลักกันว่าเอ้ยตัวนี้มันทำอะไรได้ยังไง ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากไล่บุกอย่างเดียว ผมไล่บุกอย่างเดียวโอ้เดี๋ยวเนี่ยโดนด้านขวาปุ๊บ smoke อ้าว <laughs> คือมันอาจจะไม่ได้ 100% ที่เราจะหนีได้นะแต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าแบบเราไม่ทำอะไรเลยอะเข้าใจใช่ไหม จริงๆเมื่อกี้ผมพลาดไป step หนึ่งคือเราเมื่อกี้พุ่งตัวไปอะ เราต้องแบบสไลด์ด้วยนะแล้วค่อย smoke อันนั้นน่าจะดีกว่าโอเคมี ulti นี่ ulti ของตัวดีวูฟนี่ก็คือเป็นทำให้เราแบบ kill ได้เยอะมาก ถ้าเกิดแบบยิงแล้วได้ไหลอ่ะเดี๋ยวลองดูจะได้ไหลไหมเนี่ย หนึ่งตัวโอ้โหได้ตัวเดียวเองเสียดาย พอยิงเสร็จปุ๊บเลือดมันพุ่งไง เลือดมันเด้งขึ้นน่ะแต่เมื่อกี้คือแบบยิงปุ๊บแล้วก็แบบ จริงๆหน้าหนีก่อนนะแล้วค่อยแบบเอาไปบวกใหม่ เดี๋ยว ขอเล่นหมอ ขอลองสักหมอสักเกมแล้วกัน ว่ามันความต่างมันเป็นยังไง หมอมันก็จะมี smoke ถูกต้องไหม มี smoke ปืนนี้ก็เป็นดีปืนดีที่สุดของหมอนะ เห็นไหมแต่ว่าผมมองรู้สึกว่าปืน นี้มันก็ยิงแบบ มันแรงไม่เท่ากับปืน AK12 อ่ะ เนี่ยระยะไกลก็แบบมันจะยิงยากกว่าด้วยเนี่ยดูดิโอ้โห กว่าจะแตกอันนี้คือผมเล่นให้ดูนะว่าแบบ คือถ้าเกิดเทียบกับปืนของสาย Assault D-Wolf เนี่ยคนละเรื่องเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเป็น AK12 นี้แตกนานแล้วนะ หัวจะปวด มากลับมา D-Wolf ด้วย <laughs> หาทำจริงๆผมเนี่ย ก็ลองให้ดูเห็นไหม เนี่ยแป๊บแป๊บแตกแป๊บแป๊บแตก ปืนเมื่อกี้โอ้โหยิงอย่างนาน บุกเข้าอุ๊ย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  ตอนนี้เราจะโถมบุกจุด B ผมปาสโมกดักหน้าไปก่อนเลย จะได้แบบ ไม่ต้องมีใครมา สุยเรา นี่โอ้โหยิงตัด ดูปืนใส่แอสเซลโอ้ยยิงไม่โดน อันนี้ยิงกลางเอง เห็นไหมแล้วสไลด์ยิงด้วยนะศัตรูจะยิงเรายากมาก อย่างชอบอะตัวเนี้ย คือถ้าเพื่อนๆแบบว่าไม่ได้เล่นตัวนี้เป็นเมนหลักอะแบบไม่ค่อยได้เล่นตัวเนี้ยลองจับดูนะ skill ติดตัวคือแบบสุดยอดแห่งความโกงอะที่สไลด์ยิงอะ เนี่ยยิงสไลด์สไลด์แล้วศัตรูจะยิงเรายากมากอะ อ๋อเนี่ยปาควันปิดไปก่อนเนี่ย ศัตรูบนเขาจะได้ไม่ได้ยิงสมมติว่าเนี่ยผม เล่นด้านขวาใช่ไหมแล้วก็ปาควันปิดด้านซ้ายใช่ไหมศัตรูจะไม่เห็นแล้วแหละ ตรงนี้ขึ้นไป หลบกัน เนี่ยหลบแล้วก็ปั๊มยาเนี่ยมันตายยาก ulti มาแล้วกด ulti ไล่ชาร์จ โอ๊ยอะไรอ่ะโอ้โดนหลัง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 กระสุนหมดอีกสไลด์เนี่ยเห็นไหมมันสไลด์ปาดโอ้ยยิงไม่โดนเนี่ย มันชาร์จโหดมากสไลด์ปาดแบบอย่างตึงๆ ก็โดนใครอีกแล้ว ถ้ามันโดนเยอะเกินนี้ก็ต้องมอบนะหน้าหลังอย่างนี้ซ้ายขวา อุ้ยมีคนยิงแซงเราอะ ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ ไป มีสโมกปิดไปก่อนไม่ให้ศัตรูยิงเราจากทางด้านซ้าย ผมจะเล่น มันเห็นกระเส้นกระสุน เพื่อนเราน่าจะยิงหรือเปล่า อยู่ไหนเอ่ย ผมขอเช็คบนเขาดูก่อน เล่นลิ้นเล่นลิ้นเล่นลิ้น เห็นไหม ปืนฝั่งนู้นสู้ไม่ได้เลย ดูดิ คือตัวละครก็ส่วนหนึ่งอะคือแล้วตัวละครนี้มันได้ปืนโกงด้วยไงมันก็เลยแบบ คอมโบความโกงเข้าไปอีก มาปีนอะไรตรงนี้ โอ้โหเยอะจัด นี่แล้วก็ skill ระเบิดของดีบุ๊บ เอาไปยิงแบบพวกรถถังอะไรดีเหมือนกันนะ ยิงรถถังหรือจะยิงคนพวกแบบแอบแคมป์เนี่ยสบายมาก ดูดิ โอ๊ยโดนหลังงี้มอบอย่างงี้มอบ ถ้าเกิดแบบ ประชันหน้าหนึ่งดึงเนี่ย สู้ดีบูฟยากมากนะถ้าเกิดแบบถ้าเพื่อนๆเคยเห็นน่ะพวกสเต็ปพิวๆเนี่ยสไลด์ยิงสไลด์ยิงสไลด์กระโดดยิงโหเหมือนลิงอ่ะ เหมือนเจอลิงอ่ะ ตัวมันโกงมาก คิวมันครบโอ้นี่ งงอ้าเดี๋ยวเห็นปะ เพื่อนเห็นปะโกงปะ คือแบบเราอ้อมหลังควันอ่ะศัตรูยังคิดว่าเรายังอยู่ในควันอยู่เลยก็ยิงทะลุควันมาโดนอ้อมยิงฟรีเลย เนี่ย บางครั้งอ่ะเราแบบเรายิงแพ้หรือแบบจังหวะเราเสียเปรียบอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้ skill เข้ามาช่วยอย่างเงี้ยทำให้เราแบบพลิกเกมได้เลยนะอย่างเมื่อกี้คือพลิกเกมได้เลยนะ โอ้โหยังเอา มีรถมาด้วย ผมไม่ค่อยถูกกับรถเท่าไหร่หนีกันเพื่อนเคลียร์รถเรียบร้อยแล้วสวยงามมากเพื่อน เจ๊จุดบีแตกละ ผมจะเน้นแบบสไตล์ไล่ยิงนะไม่ค่อยสนใจจุดเท่าไหร่ ก็อย่างว่าตามชื่อคลิปอะตัวไหนยิงได้เยอะสุดเพราะฉะนั้นเราก็เน้นยิงนะจุดไม่ค่อยได้ซีเท่าไหร่ เรามาลอง เดี๋ยวมันวิ่งยิงสไลด์วิ่งยิงสไลด์เนี่ยมันพิ้วจัดๆอะ แต่มันก็เยอะคือบอกว่าตัวละครมันโกงพูดตรงๆเลยว่ามันโกงแต่ว่า มันอยู่ที่คนเล่นด้วยนะ ไม่ใช่แบบโอ้โหตัวละครอย่างโกงทำไมผมไปเล่นเองมันกากจังอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคนแล้ว นะคือถ้าคนเล่นแบบจนเซียนๆแล้วอย่างเงี้ย มันสไลด์ยิงกระโดดยิงมันแบบโอ้โห มันยิงสู้ยากมากอะ แต่ว่ามันคนที่เล่นพิวมากๆมันหายากอันนี้พูดตรงๆเลยมันหายาก มีน้อยอะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น อะไรอะข้างบน ข้างบนอะไรครับเนี่ย ทำไมเก็บกระสุนไม่ได้มาพร้อมบวกต่ออุ้ย ข้างหน้ามี กระตุกนิดหน่อยกระตุกนิดหน่อยสวย เนี่ย ยิงปุ๊บยิงต่อเนื่องยิงต่อเนื่อง ไปอันตินี้อันติ ถ้าเกิดว่าได้ไหลบอกเลยว่าโหดจัดๆขอให้ได้ไหลเถอะ อ้อมไปตุ๋ยเนี่ยตรงนี้มุมนี้น่าจะได้ตุ๋ยนะ นี่ไงว่าแล้ว สไลด์นะมันสไลด์แล้วก็ออกไปเปิดเหมือนจังหวะเปิดประทัดอย่างตึง โอ้โหได้กินฟรีรัวๆกินฟรีเนี่ยถ้าได้ไหลเนี่ยสบาย บอกได้เลยว่ามีอันติแล้วได้ไหลแล้วมันหนีศัตรูรู้แล้วอยู่ตรงนี้เห็นไหมเขายิงสวนมา แล้วปาดเอาไปปาดโอ้โหมันหนีไปไหน ดู เห็นไหมอันติยิงมาก็เลือดเด้งอ่ะเลือดเด้งอ่ะ หนึ่งโอ้โห เก็บหมดโอ้โหทั้งแก๊งนี้เราเก็บหมดอ่ะมันโกงวะล่ะบอกแล้ว ยิงเมื่อกี้กี่ตัวเป็น10หรอมั้งไม่ได้นับเหมือนกัน เนี่ย บุกเข้าเซตเดียวเนี่ยเข้าถึง site อ่ะไม่ได้อ้อมด้วยนะบุกด้านหน้าด้วยนะเข้าถึง site เลยอ่ะ ได้ยึด site อย่างตึง ulti ดีบูฟนี่มันโกงมากๆนะถ้าเกิดว่ายิงแล้วแบบระยะเวลา ulti เด้งขึ้นด้วยเนี่ยดู <laughs> บุก คือแบบว่า C2 แล้วบุกแบบยึดจุดสบายเลยอ่ะ คือมาคนเดียวก็ยึดได้อ่ะจังหวะเนี้ยเราเคลียร์ทั้ง site อ่ะ ดูดิ เราเคลียร์คนเดียวทั้ง site อุ้ยโอ้โห เฮ้ยคนนี้เอาเรื่องว่ะ คนนี้เอาเรื่องว่ะ แต่ก็ยังว่านะมันเราไม่ได้แบบโอ้โห เหมือนแลมโบ้อะทั้งเกมไม่ตายมันต้องมีตายบ้างอะ เล่นไม่เป็นนะรถอยากเล่น <laughs> ผมบอกไว้ก่อนนะผมเล่นรถไม่เป็นนะ แต่อยากเล่นเลย ตอนนี้ก็ไม่ได้แบบว่าต้องคาดหวังสาระอะไรมากมายนะเพราะว่าอยากจะมาเล่น แนะนำตัวละครดีให้เพื่อนๆเห็นเฉยๆว่านั้นก็สาระก็ไม่ค่อยมีนะอันนี้ผมเล่นเอาสนุกสนานฮาๆเฉยยิง มันยิงไม่โดนแป๊บนึงมันเล็งไงวะเนี่ย ยิง มันช้าๆอ๋อมันกดรัวได้โอ้ยตายแล้วเล่นไม่เป็นก็ทำเสียรถหมด เดี๋ยวเราอุ้ยรถจะระเบิดแล้วอะรถจะระเบิดแล้วอะหนีกันหนี <laughs> ออกมายิงแบบไม่ไหวละ ไม่ค่อยเป็นจริงเสียดายของเลยรุ่นนี้คนเล่นเป็นเล่นเดือนนะ แต่ก็อย่างว่าแหละ อุ้ยที่หนึ่งเรา60คิวแล้วเหรอ เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ติดเล่นเกิน อุ้ยขนาดเราแบบ เล่นดีบูแบบไล่ยิงแบบ จน C2 แตกหมดแล้วเรายังแบบโอ๊ย ไปยิงศพ ไปตรงนั้นมันนอนมันคือศพตาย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  ไปบุกต่อ โอ้โหมีรถนี่ไงปืนระเบิดดีว่ามันฆ่ารถด้วยมันครบเครื่องจริงเนี่ยดูดิดูดิมันยิงรถด้วยอุ้ย ลอยเลย โดนหลังยอมมอบมอบมอบ มอบ เอ้ยไอคนนี้มันยิงเราบ่อยนะนี่ JKT เนี่ย ใช่ป่ะตอนนั้นมันเล่นดีวูฟยิงเรามา พี่ไม่เข็ดพี่ไม่เข็ดเอ้า เราไม่ได้เป็นคนขับเหรอ ไม่ขับแล้วไม่มันเลย โอ้ยมาให้รถเปิดไปไปไป ยิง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 เห็นไหม มันแอบปุ๊บเอาปืนระเบิดยัดเลยเพราะพี่คือดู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 พี่คือดีวูฟมา บอกแล้วดีวูฟมันโกงครบเครื่องจริงคนแอบแคมป์ก็โดนหมดอะ แต่ผมชอบสุดคือ ulti อะจริงไม่ได้ชอบสุดคือ ulti ชอบทุก skill อะ มันมีประโยชน์ทุก skill จริงนะบางตัวมัน skill ไม่ค่อยมีประโยชน์อะ หมายถึงว่าแบบมันก็มีแหละแต่มันไม่ได้แบบครบเครื่องใช้ได้ทุกสถานการณ์ขนาดเนี้ย ดีวูฟบอกได้เลยว่าทุกสถานการณ์ครบเครื่องหมด โอ้ยดูดิโอ้ย เกือบแตก มาดิมาดิเอ้ยเห็นแวบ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 อุ้ยอันนี้มาจากไหน มาจากไหนมาจากไหน3-4 ตัวโอ้โหยอม หมดเถอะหมดเถอะพี่หมดเถอะ ตายอันติ จริง จุดเราจะยึดได้หมดแล้วจ้า ยึดได้หมดแล้วจ้า มาดิเห็นไหมเลือดเด้งรัวๆเลือดเด้งรัวมันดันต่อรัวๆได้เลยอ่ะ มันไม่ต้องเสียจังหวะปั๊มยงปั๊มยาดูดิ เก็บหมดซ้ายบอกเลยจังหวะนี้ เนียนไปตรงนี้ มารถมาแล้ว อันติเนี่ยไหลคืออันตินี่คือแบบว่าเป็นตัวแบบแบกของทีมได้เลยนะอันติดีวูฟเนี่ย ไล่ยิงแบบถ้าเกิดแบบ จังหวะมันได้อะมันสามารถแบบอันติเดียวเคลียร์ทั้ง site อะแล้วยึดจุดได้เลยอะ วงเล็บต้องจังหวะมันได้จังหวะมันได้คือไม่โดนตุยหลังอะ ถ้าผมไม่โดนตุยหลังเนี่ย แล้วเล่นดีวูฟปกติไม่ค่อยแพ้ใครนะอันนี้พูดจริงๆนะ ถ้าไม่โดนตุยหลังแต่ถ้าโดนตุยก็ตามนั้นแหละ มันเป็นดวงอะเอาง่ายคือมันดวงอะ เราจะไปรู้ได้ไงศัตรูอยู่ตรงไหนถูกต้องไหม มันก็คือดวงอะ จะบอกว่าเอ้ยไม่จริงหรอกพี่มันต้องอ่านเกมแหม กล้าพูดไหมว่าไม่เคยโดนตุ๋ยหลังอะ <laughs> บอกอ่านเกมอะไม่มีทางดวง จะโดนตุ๋ยหลังเนี่ยดวง พูดเลย ยิงไปไม่โดนเอ้ยไอ้จะกระตุก นี่อุ้ยอุ้ยใครยิงใครยิงโอ้โหสองตัวอย่างงี้ เดี๋ยวต้องเอาขึ้นที่หนึ่งให้ได้นะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรี พี่เล่นมันต้องที่หนึ่ง ถ้าพี่เล่นแล้วไม่ที่หนึ่งพี่ลบเกมดีกว่า พี่เล่นไม่เคยไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวต้องขึ้นไปก่อนปึ๊บหาคนไล่ยิง มุมด้านข้างมุมด้านข้างหลอยหลอยหลอย หลอย เนี่ย คือผมชอบปืนของดีมันโกงจริงมันยิง ตึงจะจัดอะ คือพูดได้เลยไม่มีอะไรที่ไม่ชอบในตัวเนี้ยเมื่อก่อนอะชอบเล่น Recon พวกแฮกคออะไรมาแต่พอมาจับดีวูฟจริงๆอะโอ้โหแบบ Recon สู้ไม่ได้อะถ้าจะเล่นโซโล่เมื่อก่อนอะ ตอนที่ผมทำคลิปสมัย season 4อะ ผมบอกว่าตัวที่โซโล่โหดที่สุดอะไรนะในยุคนั้นนะก็คือจะเป็นลูน่าใช่ไหมแต่พอมาจับดีวูฟโอ้โหคนละเรื่องเดียวกันเลยอะ เหมือนหนังคนละม้วนอะ ดีวูฟโหดกว่าโหดกว่านี่พูดจริงๆ อันนี้พูดถึงสายโซโล่นะถ้าเล่นเป็นทีมก็ แล้วแต่นะแล้วแต่ไปจัดทีมกันเอาเองนะนี่พูดถึงสายโซโล่แต่โซโล่ดีวูฟ4คนก็ได้อยู่อะแต่จริงไม่ควรต้องมี Recon นะคนหนึ่ง เฮ้ยอะไรอะ คือทีม Recon สำคัญมากคือ skill จุดเกิด Recon เนี่ย คือทำให้ทีมชนะได้เลยอันนี้พูดจริงๆนะ อ้าว 7-5 แล้วตามมาแล้วตามที่1มาแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้โหจุดเกิดใหญ่ลงนี้จุดเกิดเอ้าอะไรอะ ล่อซื้ออะ มันล่อซื้ออะ เน็ตลูดิกอ้าวชิป เหลือ146คนดึงเกมดีไหม ดึงเกมมาคิวเยอะไหม <laughs> ยังไงดี โอ้เยอะเยอะบอกก่อนจันตีมันไม่โดนอะ โอ้เยอะเกิน ยิงมั่วหมดแล้ว นัวนัวกับผงชูรสอีกจังหวะนี้ เฮ้ยด้านหน้าด้านหลังโอ้โหเก็บเก็บเก็บ อิ่มอิ่มอิ่มมีพี่มัน ยิงยิงยิง <laughs> โอ้โห โคตรคุ้มอ่ะจังหวะนี้ ยิงดิเมื่อกี้ไป5 6 7ตัว จังหวะระยะประชิดนี่คือแบบตัวละวิได้ มา กำลังใช้ Call Attack Missile มาแล้วจังหวะนี้ Missile มาเสร็จปุ๊บตัวเรา ulti ไล่เคลียร์ เคลียร์ให้หมดเคลียร์ด้านนอกให้หมดเคลียร์ด้านนอกให้หมด ยิงไปอุ้ย เห็นไหม ulti มาไม่ค่อยแพ้ใครดูดิ สไลด์ยิงเนี่ยมันพิ้วมันพิ้วเนี่ย ศัตรูแบบเสียจังหวะหมดอะตอนเราสไลด์ยิงอะ แล้วผมชอบสไลด์เช็คด้วยนะ เนี่ยเช็คเห็นไหมเสียจังหวะหมด เนี่ยสไลด์ยิง สไลด์ เนี่ยแล้วดูสไลด์อย่างเงี้ยโอ้โหเสียจังหวะหมดอะเนี่ยแล้วเราวิ่งหนีโดนยิงก็วิ่งหนีเปลี่ยนมุมเล่นอย่าเล่นมุมเดิมเนี่ยเห็นไหมศัตรูงงเฮ้ยเมื่อกี้ยังอยู่ด้านขวาอยู่เลยนี่มาด้านซ้ายได้ยังไง แล้ว missile เราใช้ไปยังไงถามจริง หรือมันติดข้างบนหรือยังไงงง ช่างมันเอ๊ะแล้วทำไมเรามี missile อีกรอบหรือเรายังไม่ได้ใช้หรือยังไง เอ้ยอันนั้นแน่จ้าเอ๋ สไลด์ไหมสไลด์เช็ค ชอบมากเลย skill สไลด์มันเนี่ย ยิงไปยิงไป ยิงไปโอ้โหยอม โอ้โหยิงไป96 kill <laughs> ยังเดือดอะ ตอนนี้น่าจะถึง100 กว่าตัวอยู่ยังไงก็ถึงอยู่แล้ว ขอยิงเยอะๆหน่อยแล้วกันนะอย่างไรขอ100 kill แล้วกันไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วผมขอไม่รีบแล้วกันขอดึงเกมหน่อย จ้าเอ๋เอ้า อ้าวพี่หมอโชคดี โอ้โหโดนอีกแล้ว ตำรวจนี่มันเอาเรื่องจังเลย ตำรวจใส่แว่นนี่เอาเรื่องจัดจัด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยโอ้โห กูแตกอีกแล้ว มึงสร้างจุดเกิดอะไรตรงนี้เนี่ยกูก็ยังเกิดไปซ้ำเนาะ ไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่คือเปลี่ยนจุดเกิด <laughs> จุดเดิมไม่เอามันไม่ work ลงมาแตกลงมาแตกสองสามรอบนี่ตรงนี้นี่ยิงหนึ่งตัว เนี่ยสไลด์ปาดเห็นไหมโอ้โหเสียจังหวะหมดอะเสียจังหวะหมดอะ เสียเชิงเสียเหลี่ยมเก็บ5ตัวติดไปหนึ่งวี5ตัวติด มันมีเกาะหลังอะ ไปไหนละ อยู่ไหน มีเกาะหลังเหรอไอตัวมีเกาะหลังนี้จริงก็โกงเหมือนกันนะ โดนยิงข้างหลังไม่แตกอะ ต้องยิงแบบสู้ข้างหน้าอย่างเดียวอะโกงเกิน แต่โดยส่วนตัวชอบดีบูฟมากกว่า ไอคนนี้เปล่าที่ยิงเราเมื่อกี้ฮะ มาอันตีมาแล้วเนี่ยสไลด์ยิง โอ้ยโอ้โห ยิงแม่นจัดๆอะคนเนี้ย แต่ยังว่ามันระยะใกล้ด้วยนะ คือแบบจะอุตส่าห์จะแอบแล้วโดนสวนมาหาย ไหนเช็คดิเช็คดิ น่าจะอยู่ด้านขวาเมื่อกี้เช็คด้านซ้ายมีเนี่ยด้านขวามีเยอะกระโดดขึ้นไปเลยอุ้ยอ้าวหมอหญิง หมอหญิงทำถึงอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะจังหวะนี้หนีก่อนนี่ต้องหนีกัน ต้องเปลี่ยนมุมเล่นนะจังหวะเนี้ยอย่าไป reload ใส่หน้าคู่ต่อสู้นะไม่เอานะ จังหวะนี้สู้ได้ สู้ได้ประเมินแล้วประเมินแล้วโอ้ยยอมมอบ111 คิวแล้วโอ้โห ทำถึง ไป โอ้ยเดี๋ยวใครยิงพี่โอ้มันเยอะเยอะเยอะโอ้ย จังหวะนี้อย่าเล่นตามนะอย่าเล่นตามนะจังหวะเสียวนะจังหวะนี้อย่าเล่นตามนะเพราะเลือดมันโล แต่ใจพี่มันห้าวหาญไงเอาโดนใครกัน อุ้ยยิงไม่โดนโอ้โหยิงไม่โดนนะเห็นแค่หัวหมอชุบหน่อยหมอ หมอไม่ชุบไปเกิดแล้วนะ หมอไม่ชุบไปเกิด112 คิวสวยสวยสวย แต่ตอนนี้ ไปไปเลย จะเจอกัน เพื่อนๆสังเกตไหมว่าทำไมผมไม่ใช้จุดเกิดใหญ่ <laughs> ผมอยากดึงเกมอยากได้100 คิวจริงๆได้ใช้จุดเกิดใหญ่นี่จบไปนานแล้วนะ แต้มน่าจะเด้งขึ้นไป1,700 1,800โอ้ปุ๊บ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 สวยโอ้ เป็นล้านตัว ในจังหวะเนี้ยได้คือมันเคลียร์หมดแล้วยึดได้แน่นอนเนี่ยจังหวะเนี้ย จบละ ยังสวยอะ เก็บให้หมด ชนะแล้ว คือจังหวะนี้มันเหลือแค่2 นาทีผมก็อยากจะรีบเคลียร์ให้มันจบๆละ ไม่ดึงเกมแล้วตอนนี้ไม่ดึงเกมแล้วนะ129 คิวพอใจละ พอใจแล้วจ้า ตอนแรกที่2ที่3เนี่ยตัวนี้มันเห็นไหมมันยิงเยอะนะนี่ผมแบบเอาจริงๆไม่ได้เล่นแบบจริงจังอะไรเลยตอนนี้นี่คือแบบเล่นขำๆเลยนะ เพราะผมไม่ได้ทำคลิปส่งคลิปสอนอะไรก็พูดไปเรื่อย คนไทยพูดไปเรื่อยอ่ะ แค่แนะนำตัวละครเนี่ยดีวูฟมัน skill ครบเครื่องอ่ะโอ้โหยิงปาดอ่ะพูดแตก ถ้าใครพิวๆบอกได้เลยว่าดีวูฟโน1 is a meta แต่คนส่วนมากก็ชอบเล่นไวรอนกันอะแต่ว่าไวรอนผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมว่ามัน คือมันมีถามว่ามีประโยชน์มันมีประโยชน์ skill ไว้แปะระเบิดมันอะ magnetic bomb อะ โอ้ยหนีก่อนเนี่ยไหมยิงปุ๊บสไลด์หนีแต่ถามว่า ผมต้องเปิดวางจุดเกิดละ ต้องรีบจบเกมละเดี๋ยวแพ้ แต่ถามว่ามันเทียบรีวูฟได้ไหมผมไม่ชอบอะไม่รู้นะความส่วนตัวแล้วแต่คนแล้วแต่คน แต่เวลาคนก็เล่นเยอะอะแต่หาแบบคนตึงๆยากอะ คือ ulti มันไร้สาระด้วยนะสำหรับตัวผมอะ ulti ล้มอะ คือไร้สาระไม่ได้พูดถึงว่ามันไม่มีประโยชน์นะแต่ถ้าเทียบกับ ulti ของดีวูฟอะ โอ้โหดีวูฟดีกว่าเยอะอันนี้พูดจริงๆ ดีวูฟดีกว่าเยอะ ไม่ต้องดราม่านะความรู้สึกส่วนตัวนะจ๊ะ ดีวูฟดีกว่าเยอะ ulti มันโยนระเบิดแล้วก็ล้มเนี้ยตายก็ไม่ตาย แต่ถ้าเกิด ulti ดีวูฟนี่โหทำให้ได้ kill เยอะ คืออย่างอื่นก็คล้ายๆกันแหละดีวูฟกับไวรอนอะ skill พุ่งใช่ไหมไวรอนก็มีดีวูฟก็มี skill ระเบิด Magnetic Bomb ดีวูฟก็มีปืนระเบิด แต่สิ่งที่ดีวูฟมี อีกอันหนึ่งนะใช่ไหม เอ้ยมันมี skill อะไรอีกอันหนึ่งนะนอกจาก Magnetic Bomb Magnetic Bomb แล้วก็ ผมจำไม่ได้อ๋อแล้วก็พุ่ง อ๋อมี Magnetic Bomb ก็พุ่ง เหมือนดีวูฟมี skill เยอะกว่า เพราะพุ่งของดีวูฟก็จะเป็นสไลด์ไงมันอยู่ในปุ่มหมอบแล้วอ่ะดีวูฟมี skill ครบเครื่องกว่าเยอะ อะไรที่ไวรอนมีดีวูฟมีหมดอ่ะ แต่อะไรที่ดีวูฟมีไวรอนไม่มีอ่ะเช่น ulti นะ ulti แล้วก็ smoke นะไม่มีสิ่งสำคัญมากในการเล่นโซโล่มันทำให้เราแบบตายยากมากนะก็และนี่ก็คือหนึ่งในตัวละครไม่ใช่หนึ่งในตัวละคร ตัวละครอันดับหนึ่งที่ solo rank แล้วยิงได้เยอะที่สุดใน season 5นะครับนี่ผมเล่นขำๆนะไม่ได้แบบว่าจริงจังจริงโจ้อะไรเลยนะ ยิงไปกี่ตัว ดูซาลิดูซาลิเพื่อนๆว่ายิงไปกี่ตัวเมื่อกี้ก็ตอนใกล้จบเกมก็ประมาณ110กว่าใช่ปะนี่ก็น่ามันโอ้139ก็โอเค โอเคกับการยิงแบบไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ